สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับสู่ DTV หวยฟรี Channel ประจำงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายสบายดีนะครับ วันนี้ครับวันอังคารที่ 29 มกราคมนั้นนะครับ อีก 2-3 วันก็จะผลการออกสลากออกแล้ว เรามาดูเลขดังครับ เมื่อกี้จัดไปนะครับ วิ่งบนหน่วยบนหน่วย 10 ล่าง มาดูวิ่งล่างครับ คลิปนี้สถิติถูก 6 งวดติดเป็นหา 1 กุมภาพันธ์สำหรับวิ่งล่าง โอเคครับ เราจะคำนวณ 6 งวด งวดสุดท้ายงวดที่ 6 นะครับ งวดที่ 1 กุมภาพันธ์ แต่เราจะย้อนสถิติไปก็คือ เพราะฉะนั้นเราจะย้อนสถิติก็คือ 5 งวด คำนวณ 6 งวด ย้อนไป 5 งวด งวดแรกนะครับ ไปดูวิธีการคำนวณพร้อมกับผลลัพธ์เลย วันที่ 16 พฤศจิกายนครับ เราจะคำนวณหาโดยใช้ผลการออกสลาก 1 พฤศจิกายนก่อนหน้า เราใช้หลักร้อย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 คือเลข 5 บวกกับหลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้งคือ 9 บวก 9 9 2 18 บวก 5 เป็น 23 ครับ ไปบวก 3 วงที่ได้เป็น 26 เอาแค่หลักหน่วยครับ คือเลข 6 มาดูครับว่าวิ่งล่างเราจะวิ่งดีแค่ไหน ออกอะไรครับ ออก 1 6 เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งหน่วยล่าง ถูกต้องครับ นี่คือสูตรของเลขดังวิ่งล่าง ทำตามนี้ครับ ค่อนข้างที่จะง่ายๆ แต่มีความแม่นยำสูงครับ ดูต่อไปเลยครับ เพื่อไม่ผิดหวังสูตรใหม่ๆมาแรงๆนะครับ สูตรที่เราเอามาลงนะครับ แต่สถิติมัน 6 งวด ลองดูครับว่าจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน มาดูครับงวดต่อไปเลยครับ เราจะได้เป็นเลข 4 บวก 0 บวก 0 ได้เป็นเลข 4 ครับ บวก 3 คงที่ได้เป็นเลข 7 ออกอะไรครับ เลขล่าง 2 ตัวออก 6 7 เลข 7 เข้าไหมครับ เข้าตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้องครับ ต่อไปเลยครับ เราได้เป็น3บวก8เป็น11บวก8เป็น19บวก3คงที่ 22 ได้เลข 2 ออกอะไรครับ ต่อมาออก 6 2 เลข 2 ครับ เข้ามาในตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้องครับ ต่อไปครับ เราจะได้เป็นเลข 9 บวก 9 บวก 9 3 27 บวก 3 คงที่เป็น 30 ได้เลข 0 ออกอะไรครับงวดต่อมาออก 0 2 เลข 0 ไปไหนครับ เข้าตำแหน่ง 10 ล่าง มาดูกันที่ผ่านมาล่าสุดครับ เราได้เป็นเลข 0 บวก 1 บวก 1 เท่ากับ 2 ครับ บวก 3 คงที่เท่ากับ 5 จะเข้าไม่เข้าครับ วิ่งล่างออกอะไรครับตอนที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดออก 6 5 ครับ แล้วก็เลข 5 ครับตำแหน่งหน่วยล่าง เป็นไงครับ ศูนย์น่าสนใจไหม งั้นเอามาคำนวณต่อไปเลยครับ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงเราจะได้เป็นเลขอะไรครับ เราหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่ 2 คือเลข 4 หลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้งคือ0บวก0ผลรวมกับเลข 4 บวก3คงที่ได้เป็นเลข 7 ครับ เราได้เป็นเลข 7 ครับสำหรับงวดนี้ครับ เลขดังเราวิ่งล่างเอาไปเลยครับเลข 7 ทบทวนดูสักครั้งการคำนวณครับเพื่อความมั่นใจนิดหนึ่งครับ คำนวณได้เลข6ออก1 6 6เข้าหน่วยล่างคำนวณได้เลข7ออก6 7 7เข้าหน่วยล่างคำนวณได้เลข2ออก6 2 2เข้าหน่วยล่างคำนวณได้เลข0 0ออก10ล่าง0 2แล้วงวดที่ผ่านมาล่าสุดคำนวณได้เลข5ออก6 5 5เข้าหน่วยล่างทีนี้มาคำนวณได้เลข7ครับ เมื่อกี้ก็ตรงกันนะครับผมชอบ หน่วยล่างนะครับเราคำนวณได้7กับ2 10ล่างเราได้7กับ9มี7ทั้งคู่เลยครับทั้ง10ล่างและหน่วยล่างแหมไม่น่าจะออก7 7นะครับเฮ้อกลัวเลขเบิ้ลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวิ่งล่างงวดนี้นะครับอย่าลืมครับ6 7งวดนะครับในรอบหนึ่งจะมีเลขเบิ้ล1งวดตอนนี้เดินทางมาถึงงวดที่4งวดที่5แล้วนะครับระวังเลขเบิ้ลไว้นิดหนึ่งครับอาจจะเป็นไปได้นะครับ7 7เนี่ยครับนะครับวิ่งล่างเลข7ก็ฝากไว้เท่านี้ครับใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมครับผมเองชี้แนะการคำนวณตามหลักของสถิติครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ